สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีคนเลยนะครับ ตอนนี้เบียร์กับน้องมังคุดก็กำลังเดินทาง ไปไหนลูก ไปไหนอะไปหาแม่ หนูคิดถึงแม่ไหมลูก ตัวโตก็จะได้นั่งหลังกระบะนะ ตัวนี้ยังตัวเล็กอยู่ นะครับ ก็ กำลังเดินทางนะครับ ไป มุกดาหารนะครับทุกท่าน เพราะว่า วันนี้หยุดนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะหยุด เพราะว่าเบียร์ต้องไปซื้อของทุกคนซื้อของขาย ของใช้นะครับ ต้องไปแมคโครแล้วก็ไปซื้อพวก ตู้เย็นอะไรหลาย ๆ อย่างเข้าบ้านนะครับพัดลม เพราะว่าถ้าครูติ๋วท้องโตออกคลอดลูกก็จะไปยาก เพราะว่าเดือนหน้าก็จะคลอดลูกแล้วนะครับ ทุกคน ก็ช่วงนี้กำลังไปได้อยู่ ก็เลยจะไปเรียกด้วยกันทุกคนไปเรียกไปซื้อของด้วยกัน นะครับกำลังเดินห้างครับพี่น้อง วันนี้ก็ไปขอทะเบียนบ้านนะครับ ก็ ยังไม่ได้ทุกคนยังไม่ได้ เพราะว่า เขาต้อง เบียร์ไปให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นให้แล้ว แล้วก็ขอใบอะไรนะ แล้วก็ไปสาธารณสุขนะครับ ไปให้เขาตรวจสอบ แล้วก็ ไป อำเภอทีนี้อำเภอบอกว่าต้องมีใบ อย่างเงี้ยนะใบรับรอง รับรองโครงสร้างนะฮะใบรับรองโครงสร้าง เบียร์ก็เลยต้องไปกองช่างอยู่ที่ อย่างเทศบาล นะครับบนเทศบาลแล้วก็ ทีนี้ หัวหน้าเพิ่นบ่อยู่พี่น้อง แล้วก็พรุ่งนี้ก็วันหยุดพุ่นละวันจันทร์หมดละถึงจะได้เดินเรื่องอีกเทื่อนึงนะครับ วันจันทร์ นะครับ ก็ตอนแรกเบียร์กะว่าจะได้ทะเบียนบ้านเสร็จปุ๊บแล้วก็จะถ่ายบัตรประชาชนใหม่ นะฮะแล้วก็ จะไป ขอไฟแล้วก็ไปขอน้ำนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอังคารหน้านะครับ น่าจะอังคารหน้าเนี่ย จะได้เดินเรื่องนะครับ ผมก็ได้ เลขที่บ้านนะครับ ผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอผู้ใหญ่บ้านนะ ก็ถือว่าโอเคครับชอบเลขมากนะครับ แล้วเราเอาไว้ก่อนเนาะเลขที่บ้านนะครับเดี๋ยวรอ อันตัวละเมื่อเลขออกเมื่อได้ทะเบียนก่อนนะครับวิธีแจ้ง กับ FC ทุกคนว่าเราได้ทะเบียนบ้านอะไรนะครับผม พาน้องมังคุดนะครับ ไปหาแม่นะครับ น้องมังคุดไปหาแม่ คิดถึงแม่ทุกคน บ่อยแต่พ่อเด้เสาร์อาทิตย์นะฮะครูติ๋วก็ไม่ได้มานะครับเบียร์ก็รักครูติ๋วมาช่วง วันหยุดยาวนะครับครูติ๋วก็จะมานี่นะวันหยุดยาว นะครับเพราะว่า ครูติ๋วก็ไม่อยากให้ขับรถเองแล้วนะเพราะว่าท้องเริ่มโตแล้วนะครับ เบียร์ก็ขับรถไปรับเอาเอง นะครับ แล้วก็จะไปส่งวันจันทร์ไปส่งวันอาทิตย์ตอนเย็น แล้วก็เบียร์ก็ค่อยกลับมาวันจันทร์นะครับ ก็ กำหนดคลอดก็เดือนหน้าเดือนสิงหาทุกคนน่าจะประมาณกลางๆเดือนนะครับ ถ้าไม่คลอดก่อนกำหนดนะครับ ประมาณกลางๆเดือน ประมาณนี้นะทุกคนก็ ตอนนี้เบียร์ก็ต้องรีบ เร่งไฟเร่งน้ำเข้าบ้านก่อนทุกคน เพราะว่า ก็ถือว่าลำบากเราก็อยากจะ ทำให้เสร็จครั้งเดียวเลยนะตอนนี้ช่างเขาก็เร่งทำให้อยู่ทุกคนเร่งกระเบื้องเร่งตกแต่งถ้าเราไป เร่งไปกดดันช่างมากเกินไปก็ มันก็อาจจะบ่งามครับพี่น้อง เขาอาจจะทำแบบรีบๆมานะ อาจจะตกแต่งแบบ ไม่เท่าไหร่อะนะเราก็ให้เวลาช่างตกแต่งแบบให้เวลาเพื่อนพี่น้องนะครับ เพราะว่า เขาก็ ถือว่าโอเคนะครับเพิ่นก็ให้ราคาดีกับเบียร์นะครับ ให้ราคาแบบ ถูกนะฮะราคาช่วยนะครับ ราคาช่วยก็คือ จริงๆบ้านเบียร์บ้านบ่าวเบียร์นะครับเบียร์เสร็จมันก็ประมาณ120,000เฮ้ยประมาณ1.2 ล้าน ประมาณนี้นะครับประมาณ1.2 ล้านเบ็ดเสร็จ นะครับ แต่ว่าเพิ่นให้ราคาซอยเฮาอะนะให้ราคาแบบว่า เพิ่นก็เห็นเฮาบ่มีบ้านเพิ่นก็เลยอยากจะซอยเฮานะครับ ก็ต้องขอบคุณช่างโอเล่ด้วย นะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูนะครับ บ้านเสร็จก็จะ มันก็จะ perfect มากๆเลยทุกคนนะฮะ เพราะว่าบีเห็นฝีมือของช่างโอเล่ก็โอ้โหงามหลายหลังอยู่พี่น้อง นะครับ ก็ต้องติดตาม นะครับ ผมก็ พรุ่งนี้ก็จะไปซื้อ หลายอย่างในมือเนี่ยไปซื้อ ตู้ดอกตู้เย็น ซื้อพัดลม ซื้อ เครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะเข้าบ้านใหม่นะครับซื้อมาไว้ซื้อพี่น้อง แต่ก็ น่าจะยังไม่ได้เอาเข้าบ้านหรอกก็จะฝากไว้บ้านแม่ก่อนนะครับ แต่เอาซื้อมาไว้ พอดีถ้าบ้านเสร็จปุ๊บแล้วก็ขนเข้าบ้านเลย ก็จะประมาณนี้เบียร์ก็จะ เพราะว่าเบียร์ซื้อของขายมาไว้ที่บ้านก็ โอ้พอดีเป็นเดือนพี่น้อง นะครับ ก็จะไม่ได้เดินทางไปไปมาๆเนาะ นะครับผมเอาคลิปนี้เบียร์ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับน้องก็ตื่นเต้นมากเลย เมารถแล้วพี่น้อง